วันนี้ไม่มีใครชวนใครมาควงคู่มามางานนี้หรอคะ
วันนี้มาคู่เหมือนกันค่ะแต่สี่คนเลขคู่เหมือนกันมากับพี่แล้วก็น้องค่ะ
ค่ะมีแต่สาวๆมา
ใช่มากันสี่สาว
แล้วหนุ่มๆอะไรยังไม่มีควงอยากควง
ไม่ค่ะไม่มีค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างกับพี่ฟิล์ม
ก็ก็ยังมีคุยกันอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ก็ยังไม่ได้มีอะไร
กับข่าวที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยได้มีปรึกษากันไหมคะ
ข่าวอันไหนคะ
ก่อนหน้านี้ที่ข่าวที่เขามีข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่มีข่าวเรื่อยๆก็มีก็มีคุยกันบ้างค่ะ แต่ก็ก็สถานะเราก็อย่างที่ที่เคยได้พูดไว้ค่ะ ว่าก็ยังไม่มีอะไรก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
พี่ฟิล์มเขาบอกว่าสถานะตอนนี้เป็นพี่น้องกันอยู่
แต่
คุยกันไว้ว่ายังไง
ใช่ค่ะ ก็คือจริง ๆ มันคือเป็นยังเป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะ ยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปกว่าที่เราเคยพูดกันไว้อะค่ะ
แต่ว่าเขาก็เหมือนอยากจะศึกษาเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ ได้อยากอยากลองลองศึกษาเรา
ก็ จริงๆ ถ้าเรื่องพวกนี้อย่างที่ไอเคยพูดว่าไอว่ามันคงต้องใช้เวลาเนาะสักระยะหนึ่งอะค่ะแล้วเราค่อยๆมาดูกันว่าเออมันมันจะใช่หรือไม่ใช่หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดไหมคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันยังค่อนข้างที่จะเป็นเวลาค่อนข้างสั้นอะนะคะ แล้วก็ถ้าจะศึกษาหรืออะไรจริงๆไอว่ามันคงต้องใช้ระยะเวลาที่นานกว่านี้อะค่ะ
ถ้า
เรื่องอนาคตก็มันก็ยังเป็นอนาคตอยู่อะเนาะเราเราเองเราก็คงยังยังบอกตอนนี้ไม่ได้อะ
ก็ยังคุยกันปกติ
ค่ะก็ยังไม่มีอะไรค่ะ
พี่เขามีท่าทีเหมือนเชิงจีบเราไหม
เออจีบไหมอย่างที่ไอเคยบอกไอไอคิดว่าตัวเองไม่น่าใช่สเปคพี่เขาด้วยซ้ำอะค่ะ แต่ว่าก็มีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าเออไปจีบมาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีอะไร
ที่เขามาคุยนี่มันเป็นอารมณ์ไหนคะชวนทานข้าวชวนอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกว่าเราจะปรึกษากันเรื่องธุรกิจซะมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะไอก็จะมีธุรกิจของไอที่ไอจะต้องเอ่อปรับปรุงในด้านนู้นด้านนี้เนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนตัวพี่เขาเองเขามีธุรกิจเยอะมาก แล้วเราก็ก็อาศัยว่าเราก็เรียนรู้จากพี่เขาได้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตัวพี่เขาเป็นสเปคไอไหมครับ
ไม่ตัวเรา
ค่ะ
ตัวพี่เขาเป็นสเปคไอบ้างหรือเปล่า
พอเป็นสเปคเราได้ไหมคะ
เออพี่เขาก็เป็นคนหน้าตาดีมากๆคนหนึ่งค่ะ
นิสัยใจคอ
ค่ะก็ก็รู้ถ้าถ้าเรื่องนิสัยก็พี่เขาก็เป็นคนดีเนาะเท่าที่รู้จักในมุมที่ไอรู้จักนะคะ พี่เขาก็เป็นพี่ชายที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างนี้ใช่ไหมที่ทำให้เราตัดสินใจยาก
เอ่อ ที่เรื่องข่าวกับเขาเหรอคะไอมองว่ามันเป็นเรื่องของเขากับบุคคลนั้นๆ ซึ่งไอไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไอมองจากที่ว่าไอรู้จักเขาในมุมที่ที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะไอว่าพี่เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
สำหรับเราเขาน่ารัก
ล่าสุด
เขาก็ดีนะคะ เท่าที่รู้จักอะค่ะ เขาเป็นคนดีเลยล่ะ
ล่าสุดพี่ฟิล์มให้สัมภาษณ์บอกว่าไอ้นี่แบบก็สเปคเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างครับ
เออคำนี้
ก็อย่างที่บอกว่าก็ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณค่ะก็ก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะอืมก็ก็ได้แต่ขอบคุณ
ไม่มีโอกาสพัฒนาเลยเหรอ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องอย่างนี้มันมันต้องค่อนข้างให้ให้เวลากับมันนิดนึงเนาะแล้วก็ เราเราทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าเรื่องการที่ต้องศึกษาใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างพอสมควร เราไม่อยากที่จะรีบร้อนเพื่อเราไปผิดพลาดในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เราก็เหมือนเปิดโอกาสให้พี่ฟิล์มเหมือนกัน
แล้วตอน
คือตอนนี้ไอก็โสดค่ะ
นี้ได้
เออ
อ่า ตอนนี้ไอถือไอถือว่าไอโสดค่ะ
คนโสดคุยกันได้
เพราะว่าไอก็ไม่ได้มีใครมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ
อย่างก่อน
ก็คือเปิดโอกาสแหละใช่ไหมเปิด
คือไม่ได้ไม่ได้ปิดตัวเองค่ะ แต่ว่าก็เราตอนนี้เราก็ยังไม่มีใครค่ะ
อย่างตอนนี้พี่เขาก็มีข่าวกับกัจจังอีกคนนึงเราไม่อยากไปตกเป็นตัวเลือกด้วยหรือเปล่า
ค่ะ เอ่อไม่ไม่ไม่ทราบข่าวไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แต่ก็พี่เขาก็ไม่ไม่ได้พูดกันเรื่องเนี้ยค่ะ ไม่ได้ถามไม่ได้อะไร เพราะมันไอว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่แล้วด้วย
แต่มันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ทำให้เราเราต้องตัดสินใจเยอะขึ้นไหมไอ
อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นเรื่องของเขากับอีกบุคคลหนึ่งซึ่งเราไม่ได้รู้กับเขาในในในมุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้มีโอกาสพัฒนาไหมคะ
ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะ
คุณแม่โอเคไหม
เอ่อถ้าไอโอเคกับใครคุณแม่คุณพ่อก็โอเคหมดค่ะ
ถ้าสรุปความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ว่าตอนนี้เรากับพี่ฟิล์มคุยคุยกันอยู่อย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็คุยคุยกันอยู่แต่เป็นพี่น้องกันค่ะ ใช่